สวัสดีครับ วันนี้นะผมก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าแท็บเล็ตราคาพันสี่นิดๆนะครับ มีคนถามมาว่า เอ๊ะพี่มันเล่นเกมได้ไหมนะครับผม มันเล่นเกมได้ไหมเนี่ยผมก็ยังไม่เคยโหลดนะครับ แต่คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดูนะครับ ว่าเจ้าราคาพันสี่แท็บเล็ตเครื่องเนี้ยมันเล่นเกมได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมโอเค ตอนนี้ขออนุญาตปรับเป็นแนวนอนนะ เจ้าเกมตัวนี้นะครับ สาม สามก๊กอารีนาอ่า ตัวนี้นะ สามก๊กอารีนานะครับ ขนาดไฟล์เนี่ยก็โปรแกรมเนี่ยก็กิกกว่าๆนะครับ ก็หนักเอาการเหมือนกัน เดี๋ยวลองเข้าเกมนะครับ แล้วลอง เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสดๆเลยนะครับ ว่าเครื่องนี้จะไหวไหมนะครับผม แล้วเข้าเกมกันเลยนะครับ บึ๊บ อ่า ตอนนี้เกมก็เข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงสักหน่อย เสียงสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว ฟังใกล้ๆหน่อย เสียงดังสะใจไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงหน่อย <laughs> พอดีอัดคลิปช่วงกลางคืนครับ อ่า เบาเสียงนิดนึง ต่อมานะครับผมก็จะเข้าเกมแล้ว ลองเริ่มเกมดู เพราะผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ การรีวิวแท็บเล็ตตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รับงานอะไรนะครับ ตรงนี้ก็มารีวิวให้สำหรับผู้ที่กำลังมองหาข้อมูลนะครับ อ่า นี่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ สามก๊กนะครับ เป็นเกม สาม ดี อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เป็นเกม สาม ดี นะ นี่ คุณ คุณภาพของเกมนะครับ ระดับ สาม ดี นะ พอดีผมต้องถ่ายคลิปด้วยก็เลยถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับ หรือต้องต้องนอนไหม ชัดไหม ชัดกว่าไหม อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูงี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดู เล่นยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ ไปตามไอ้รูปชี้นิ้วนี่เนาะ โอเค เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับอะไรล่ะนี่
คันธนูนี้ฆ่าชีวิตของศัตรูมานับไม่ถ้วน
โอ้โห โอเค อาจจะมีกล้องขยับนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าอยากจะอัดแบบสดๆต่อเนื่องเลย อะไรกดเข้าไปครับ
คันธนูนี้ฆ่าชีวิตของศัตรูมานับไม่ถ้วน
ผมก็ไปตามเกมอยู่นะตอนนี้ อะไรก็ไม่รู้นี่ ท้าประลอง เดี๋ยวจะลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ ขอวางแล้วกัน <laughs> ถือไม่ไหวแล้ว กดข้ามไปก่อนครับตรงนี้ เล่นยังไงครับ อ้วจั่ว โอ้โห อือหือ อือ ชนะเฉยครับผม <laughs> ชนะแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวสักเกมนะ เหมือนยังไม่เห็นภาพ ไปยังไงต่อละนี่ รับรางวัลเขาก่อน ออกไป อยากท้าประลองเหรอวะ ไม่ยอมด้วย <laughs> ต้องให้ไปรับรางวัล
ข้ารับปากวิญญาณดาบเอาไว้แล้วว่าจะยืนหยัดอยู่ในกลียุคแห่งนี้ด้วยพละกำลังของตัวเอง
โอ้โหยอดเยี่ยมไปเลย
ข้ารับปากวิญญาณดาบเอาไว้แล้วว่าจะยืนหยัดอยู่ในกลียุคแห่งนี้ด้วยพละกำลังของตัวเอง
โอ้ เลือดข้น เลื่อนขั้นสำเร็จ อะไรเนี่ย ท้าประลอง เล่นไปเล่นมาท่าทางจะยาวครับ เดี๋ยวติดติดลม ติดลมแน่ๆเลยเนี่ย อ๋อมีคุยกันก่อนด้วย อ้วชั่วชั่ว โอ้ฟันกันแล้ว อ๋อ นี่เราปล่อยให้เขาสู้กันเองได้ แต่ถ้าเรากดปุ๊บ เหมือนเขาจะใช้ พลังของเขา กดรูปผู้ชายตรงนี้ ชั่ว โอ้โห ดาบเขาแรงมาก นี่สาวน้อยคนนี้ยิงธนู เรากดของเขา โอ้โห โอ้โห ชนะ จะเก่งอะไรเบอร์นี้ สุดยอดไปเลยอะ ยังไม่เคลียร์เหรอฮะ ยังไม่เคลียร์ใช่ไหม ยังไม่ชัดใช่ไหมว่ามันเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปเล่นอีกสักเกมหนึ่ง อันนี้เป็นเกมภาพแบบระบบ สาม ดี เลยนะ ความละเอียดสูงมาก อันนี้รูบูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใครเคยเล่น อาร์ โอ วี นะจะคุ้นๆแต่ตัวนี้ แต่นี่มันเกมสามก๊ก มาแล้ว โอ้โห สู้กันยับ โชว์ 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 เอาตัวไหนดี ปล่อยพลัง ปึ๊บ
โอสะเผาหิมะ
โอ้ย เอ้า มีกองกำลังอีกหนึ่ง แอบอยู่ตรงนี้ มีใครเนี่ย เอายังไงต่อ เข้าสู้กันแล้ว โอ้ฟันก็ชงเชงชงเชง ไม่รู้พลังใครลด
เทพสงคราม
ชนะอีกแล้วครับผม ชนะแบบต่อเนื่องเลยทีเดียว กลับไปรับรางวัลอีกแล้ว โอเค อ้าวนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการรีวิวว่า โอ้ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน สนั่นเหลือเกิน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่านะจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหาแท็บเล็ตราคาถูกนะครับ ราคาแค่ พันสี่ร้อย นิดๆนะครับ เอาไว้ดู YouTube นะครับ แล้วก็เล่นเกมได้นะครับ แต่เล่นเกมเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกนิดนึงนะ เวลาลงเสร็จปุ๊บก็อาจจะต้องลองเล่นนิดนึงนะครับว่าเอ่อเล่นเกมแล้วสะดุดหรือเปล่านะครับสำหรับเกมที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเกมสามก๊กอารีนานะครับ ยังไงก็ ลองตัดสินใจดูแล้วกันครับว่าเกมที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้ มันสะดุดไหมนะครับ แล้วก็ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวไงผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบตอบนะครับ ทุกคำถามเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ